สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สัตว์โลกน่ารู้กับครูสวนสัตว์นะคะ ครูนุกเอี้ยงจะพาพวกเราไปพบกับเมียแคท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 นะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะเมียแคทนะคะ ชื่อภาษาไทยเมียแคทชื่อภาษาอังกฤษ Slender Tailed Meerkat ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Suricata Suricata นะคะ ลักษณะทั่วไปของเจ้าเมียแคทนะคะ หัวจะสั้น หน้ากว้าง มีจมูกยื่นยาวเพื่อประโยชน์ในการดมกลิ่น รอบขอบตาวงแหวนจะมีสีดำ มีเท้าสีนิ้ว มีขนสีน้ำตาลทองสลับขานะคะ สลับขาว ลำตัว หางยาว ปลายหางจะมีสีดำ เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกันกับพังพอนและชะมดนะคะ ถิ่นอาศัยจะพบมากแถบแอฟริกาใต้ ประเทศบอตสวานาวา ประเทศนามิเบีย และทางตะวันตกเฉียงใต้สุดของประเทศแองโกลา อาหารจะกินแมลงปีกแข็ง หนอนผีเสื้อ รวมทั้งสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ขนาดเล็ก กินงูตัวเล็กๆด้วยนะคะ พฤติกรรมน้องจะชอบ ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบชะเง้อคอ เพื่อตรวจตาดมกลิ่นบริเวณรอบๆ ตอนเช้าน้องจะชอบออกมาชะเง้อรับแสงอาทิตย์นะคะ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น เมียแคทจะชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง การขยายพันธุ์ เมื่ออายุประมาณ 1 ปี น้องจะออกลูกตามโพรงหรือว่าถ้ำนะคะ ช่วงฤดูผสมพันธุ์จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมจนถึงมีนาคม ระยะเวลาตั้งท้องประมาณ 11 สัปดาห์ ออกลูกครั้งละ 2-5 ตัวค่ะเราจะพาพวกเรานะคะไปดูเมียแคทกันนะคะ เวลามีเสียงมานะคะ จะมีตัวหนึ่งนะคะชะเง้อมอง เวลาอาหารมานะ น้องก็จะวิ่งมาเลยดูสิ มีอะไรให้หม่ำไหมเอ่ย จุ๊บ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 ว้าวว้าวว้าวอันนี้ก็จะเป็นการให้น้องนะคะ แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาตินะคะ ปกติน้องจะอยู่ดีกินดีนั้นสวนสัตว์เนาะเราก็จะมาเสริมสร้างพฤติกรรมตามธรรมชาตินะคะ หรือการ element สัตว์นะคะ เราก็จะมี4รูปแบบด้วยกัน อย่างเช่น รูปรสกลิ่นเสียงนะคะ วันนี้เราจะให้น้องดูรูปก็คือมีที่ใส่อาหารจะมีสีสันสะดุดตานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับน้องเนาะน้องก็จะวิ่งมาดูนะคะน้องก็จะอยากรู้อยากเห็นเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าบางตัวเราจะเห็นน้องขุดหลุมนะคะ บางทีเราก็จะอาหารไปฝังไว้แล้วก็ให้น้องขุดขุดขุดนะคะฮึบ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 ชะเง้อชะแงนะคะ ฟึบฟึบ อาหารตามธรรมชาติน้องก็จะกินพวกแมงป่องนะคะ กินสัตว์ ตัวเล็กแมลงปีกแข็งตัวเล็กๆนะคะกินแมงป่องกินงูตัวเล็กๆก็ได้ค่ะ น้องจะชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ประสาทสัมผัสในการฟังกลิ่นก็ ดมกลิ่นก็ดีแล้วก็ในการรับฟังก็ดีค่ะ สังเกตที่เล็บของน้องนะคะเล็กๆแหลมๆขุดดินได้นะคะ แล้วเวลาน้องอยู่เล่นๆน้องก็จะเอาดินรับกับก้อนหินนะคะเพื่อให้เล็บของน้องคม ฟึบฟึบ ค่ะเป็นไงคะน้องน่ารักไหมคะเราสามารถมาดูได้นะคะที่โซนแสดงสัตว์minizoo ค่ะตรงนี้ก็จะมีเมียร์แคทหนูยักษ์คาปิบาร่าเต่าซูกาต้าเม่นใหญ่แผงคอยาวและเม่นเผือกนะคะวันนี้สัตว์โลกน่ารู้กับครูสวนสัตว์ก็ขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ